ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านด่านม่วงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทวัฒน์ เพลิดพราว ครูและบุคลากรโรงเรียนทั้งหมด แปด คน นักเรียนทั้งหมด แปดสิบ คน ตอนที่หนึ่ง นิเทศติดตามการดำเนินงานเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนึ่ง รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนจะดำเนินงานหรือวางแผนไว้ในวันเปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านด่านม่วงคำเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ได้เปิดทำการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์เรียนที่โรงเรียน โดยมาเรียนทุกระดับชั้น มีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของ สบค จังหวัดสกลนคร อย่างเคร่งครัด สอง การจัดทำแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และแนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน พร้อมทั้งมีการซักซ้อมอย่างเข้มงวด โดยยึดตามแนวทางที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนด การปฏิบัติตามมาตรการเข้มของสถานศึกษาระหว่างการเรียนการสอน สามจุดหนึ่ง หก ตามมาตรการหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดในการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนแกนนำ นักเรียนทั้งโรงเรียนหน้าเสาธง โฮมรูม ในชั้นเรียน ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เพื่อให้ครูและบุคลากรนักเรียนผู้ปกครองตลอดจนผู้ที่มาใช้บริการในโรงเรียน ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก สามจุดสอง หก มาตรการ เอส เอส อี ที ซี คิว โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการ เอส เอส อี ที ซี คิว โดยครูประจำชั้น ครูเวรประจำวัน ประชาสัมพันธ์เน้นย้ำให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน และปฏิบัติร่วมกัน สามจุดสาม เจ็ด มาตรการเข้มงวด โรงเรียนได้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ประเมินความพร้อมการเปิดภาคเรียนผ่านไทยสต็อปโควิดพลัส สอง จัดกิจกรรมในรูปแบบ Small Bubble ให้นักเรียนในห้องเรียนอยู่ห่างกันไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร สาม จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและหลักโภชนาการ สี่ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม จัดให้มีการระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด ห้า จัดทำ School Isolation แผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อม หก ควบคุมการดูแลการเดินทาง เจ็ด จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียนและครูบุคลากรในสถานศึกษา ตอนที่สอง นิเทศติดตามด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง ครูประจำชั้น ร่วมกับนักเรียนทำความสะอาดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ วัสดุ และอุปกรณ์ต่างๆ หนึ่งจุดสอง ระดมสรรพกำลังครู นักเรียนในการทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องพิเศษต่างๆ ได้แก่ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องจริยะ ห้องพักครู ห้องสหกรณ์ ห้องพยาบาล โรงอาหาร อาคารอำนวยการ ห้องพัสดุ และที่ล้างมือ หนึ่งจุดสาม บริเวณโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านด่านม่วงคำ มีบริเวณโรงเรียนที่กว้างขวาง แต่ไม่มีนักการภารโรง สอง ด้านหลักสูตรและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การปรับหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดำเนินการปรับหลักสูตรสถานศึกษาและจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น สองจุดสอง การปรับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย การจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยได้ดำเนินการเพิ่มเติมสาระที่ควรรู้เกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้เด็กได้ปรับเปลี่ยนสู่ชีวิตวิถีใหม่ New Normal และปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการ และการเว้นระยะห่างทางสังคม การสวมใส่หน้ากากอนามัย และการล้างมืออย่างถูกวิธีเพิ่มเติม สองจุดสาม การเตรียมการสอนหลักสูตรต้านทุจริต ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตที่กำหนดสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยจัดในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง และมีการประเมินผลทุกระดับชั้น การเตรียมรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการประชุมชี้แจงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาคู่มือแนวทางในการประเมิน มอบหมายงานแก่บุคลากรที่รับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดเตรียมเอกสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องพร้อมรับการประเมินต่อไป สองจุดห้า การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที และการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที โรงเรียนบ้านด่านม่วงคำ ไม่สมัครใจสอบ และการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ดำเนินการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง ทบทวนความรู้เดิมในภาคเรียนที่ หนึ่ง ใน สี่ วิชาที่จะสอบ โอเน็ต และทำการทดสอบก่อนเรียนโดยใช้แบบทดสอบ โอเน็ต ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง สอนโดยยึดตัวชี้วัดที่ต้องรู้และใช้แบบทดสอบ โอเน็ต ปีการศึกษาที่ผ่านมา สาม ติวเข้มในชั่วโมงที่ สอง สาม ภาคบ่ายของทุกวัน โดยขอความร่วมมือจากครูที่มีความสามารถใน สี่ กลุ่มสาระที่จะสอบ โอเน็ต สี่ วัดผลประเมินผล สอง ระยะ คือระยะที่ หนึ่ง ปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และระยะที่ สอง คือ พรีโอเน็ต ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า สร้างแรงจูงใจ มอบขวัญกำลังใจ มอบ สาม การนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนมีการนิเทศภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ได้กำหนดโครงการนิเทศภายในไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการนิเทศโดยผู้บริหารเข้านิเทศชั้นเรียน หรือนั่งคุยพบปะนอกห้องเรียนทุกครั้ง ก็จะมีการนิเทศ ให้ข้อชี้แนะ แนวทางปฏิบัติที่ดี ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ติดตามการพัฒนาของนักเรียนให้กำลังใจในการปฏิบัติงานแก่ครูและบุคลากร สี่ ด้านงานส่งเสริมพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา สี่จุดหนึ่ง มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สี่จุดสอง มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา สี่จุดสาม สถานศึกษาไม่ประสงค์รับการประเมินคุณภาพภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ห้า ด้านการดำเนินงานตามนโยบายของต้นสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ห้าจุดหนึ่ง การเตรียมการประเมินโครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้มีการวางแผนประชุมเตรียมกิจกรรม โครงการสุจริต และมีรูปแบบการจัดกิจกรรมโรงเรียนสุจริตคือ กิจกรรมร้องเพลงชาติ ครูบุคลากรภายในโรงเรียนมีการยืนตรงเคารพธงชาติทุกวัน ในระหว่างกิจกรรมหน้าเสาธงเวลา แปดนาฬิกา กล่าวคำปฏิญาณตนและกล่าวความขวัญของโรงเรียน สวดมนต์ไหว้พระ และการให้ความรู้หน้าเสาธงจากครูเวรประจำวัน รวมถึงการดำเนินกิจกรรมการป้องกันทุจริตในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ห้าจุดสอง การจัดการเรียนการสอน coding โรงเรียนบ้านด่านม่วงคำได้ดำเนินการสอน coding โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอน coding มีการสอนในทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ห้าจุดสาม การเตรียมการจัดการเรียนการสอนการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนได้ดำเนินการในการเตรียมการจัดการเรียนการสอนการอ่านออกเขียนได้ โดยประชุมวางแผนและกำหนดโครงการอ่านออกเขียนได้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ห้าจุดสี่ การเตรียมการจัดการเรียนการสอนคิดเลขเป็นและคิดเลขคล่อง โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมการจัดการเรียนการสอน การคิดเลขเป็นและคิดเลขคล่อง โดยได้ประชุมวางแผนและกำหนดโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี ห้าจุดห้า การเตรียมการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา โรงเรียนไม่มีการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาในชั้นเรียน แต่มีในสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเรื่องระบบสืบพันธุ์ ห้าจุดหก การเตรียมการจัดการเรียนการสอน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมการวางแผนในเรื่องนี้ โดยเลือก หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ กล่าวคือ โรงเรียนบ้านด่านม่วงคำ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านด่านม่วงคำ ซึ่งชุมชนนี้มีอาชีพหลักคือการเพาะปลูกกล้าไม้เพื่อจำหน่าย เด็กๆมีพื้นฐานทักษะชีวิตในเรื่องนี้จากผู้ปกครอง ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่น ทางโรงเรียน จึงเลือกหนึ่งอาชีพคือการเพาะกล้าไม้ ซึ่งได้เลือกเพาะพันธุ์ไม้ป่าเป็นหลัก เช่น ยางนาแดง มะค่า เป็นต้น รวมถึงไม้ป่าในท้องถิ่นที่หายากใกล้สูญพันธุ์ ในนามผู้บริหารโรงเรียน คณะครูบุคลากร นักเรียนโรงเรียนบ้านด่านม่วงคำ ขอขอบคุณ คณะผู้นิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ